สวัสดีครับ คลิปนี้ทดสอบกล่องเสียง หนึ่ง หนึ่ง แปด เค เวอร์ชันล่าสุดนะครับ สิบสอง เสียง ฟังเสียงที่ สิบสอง ก่อนเลยครับ เสียงที่เพิ่มขึ้นมาใหม่ เปิดสวิตช์ครับ นี่ลูกค้าสั่งทำสั่งซื้อ สั่งซื้อแล้วก็ให้ยกชุดหน้าขึ้นมาด้วย เดี๋ยวเปิดสวิตช์ให้ฟังเสียงกันครับ ทดสอบแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ
รับทรายลำหินหนึ่ง